แต่งหน้าแต่งตาก่อนนะคะ
แม่นอยู่ผู้เดียว ก็เลี้ยงพ่อใหญ่แม่ใหญ่แหม
เพิ่นโสด
เขาบ่อยู่นำแหมเขาก็ไป
เอาอันถามนะเดือนกับเดือนคนเดียวกันบ่เนี่ย
อันเดียวกัน
โอ้
แต่ว่าออกไปข้างนอกเขาเจ้าเอิ้นหมอเดือนหมอเดือน
เป็น โอ้
ข้างนอก
ไปยุ่งเทพเขาเจ้าสิเอิ้นเดือนสินะ
จะถามย่าอยู่
รักษาคน
จ้า
ว่าเอ้าเดือนกับเดือนคนเดียวกันบ่
เออคนเดียวกันแต่จ้าตา
คนเดียวกันนี่ว่าซั่นบ่
คันว่ามันเลขตัวเก่านี่สิคนสิถูกหลาย
หนู
ลูกพ่อกบเนาะ
อยู่
จ้าลูกผู้กกหนูก็เกิดอยู่บ้านตาพุ่นเด้อล่ะ
เอ๊ะก็อยู่หั่นล่ะเนาะรู้จักอยู่เนาะเกิด
เออสายแห่กับฟังอยู่บ้านหนองแวง
ก็เห็นเกิดอยู่เนาะ
ง่ายมาอยู่น้ำพอซื้อหนูอยู่บ้านหนองแวงพุ่นดิ
สรุปว่าเก้เดือนได้บ่
บ่ได้งวดนี้
นั่นคือกันเลยหนูก็ว่ามันออกแล้ว
เออ
หัวอกเดียวกัน
30ตั้งสองงวดแล้วหนูยัง
เอา
อืม
บ่ได้จักบาท
ไข่ไปถวายปู่พญานาค
จ้า
30หน่วย
นั่น
เอะใจอยู่ด้วยนับไข่ได้ไงเฮง
อืม
เออ
ปกติสิบ่เอาไปถวายแม่นบ่ไปถวายบัดนี้มีอาจารย์ว่าเจเดือน
แสดงว่าเอาไปแผงหนึ่งเลย
เอาไข่มาถวายเนี่ยฉันว่ายกไปทั้งแผงเลยไปนับเบิ่ง30เฮ้ยเลขสิบ่ออก30บ่มันสิเป็นไปได้บ่ว่าซั่นว่ายังมานั่งคิดอยู่ที่หังบ่เอา
เออ
บ่เอาดอกซื้อแล้วเจ้าของก็ถือได้ 30งว้ดออก30ชุดพิธาน่ะใหม่ๆก็ถือ
โอ เออ
ก็เลยบ่เอา
มันออกสองรอบเนี่ยรอบที่สามแล้ว
มัน 30 30 แล้วมา03แล้วก็มา 30 อีก
เออแล้วก็มาสู่30อีก ก็เลยบ่เอา
ต่อกันมาหนึ่ง
ผู้ใดสิว่า
เอาซ้ำ
สามงวด
มันสิออกอีกเนาะ
พอเนาะ
มันซ้ำโพดไหม คันบ่แม่นออกโต 38 35นี่ก็จะได้เงินอยู่
แต่ว่ามีคนใดหลาย แม่นก็ซื้อแตะตัวเน้น วันนี้เพิ่นให้มาแล้วมันบ่ค่ะ
จ้าให้มาแล้ววันนี้อาจารย์เพิ่นให้มาแล้ว อาจารย์เพิ่นทั้งได้หลายตัว
อืม
ดีใจน้ำอาจารย์เด้อค่ะ
เอออาจารย์เพิ่นว่า โอ้ยเพิ่นดีใจ
อาจารย์เพิ่นเป็นคนจิตใจ บริสุทธิ์แบ่งปัน FC แล้วเพิ่นก็ถือนะคะอาจารย์ของเกเดือนนะคะ
จัง จะค่อยถือต้องให้อาจารย์ได้หลายกว่าหมู่
เออ เออ
แมน
ดีใจนำเด้ออาจารย์
เราว่า
เพราะเป็นเรื่องของ
เด้อ
เราโทรมาเลยดิหวยออก
เพิ่น
นะคะ
เจเดือนได้กี่บาทคุณน่ะ
อืม
เลขแค่สามคู่เราว่าเป็นอย่างคือบ่ซื้อถิ่มไว้
อืม
บัดนี้เราว่าอย่าซื้ออย่าบ่ซื้อเด้อซื้อโลดแค่สามคู่นึงเลขเราบ่หลาย
วันนี้ก็ให้สามคู่คือเก้าเต็มอ้าว
แมนวันนี้ก็สามคู่
เอามาบัดที่นี่เด้อ
พี่น้อง FC ฟังนะคะเพิ่นให้สามคู่คือเก้านะคะ
มาฟังมาฟังบัดที่นี่
งวดนี้อันเพิ่นก็มาวิ่ง8ดิวิ่งบนวิ่งล่างอะล่ะวิ่ง8
วิ่งแปด
จ้า
บนล่าง
แล้วก็มี81
เมื่อเพิ่นให้วิ่งตัวเดียวบ่งวดนี้
จ้างวดนี้
แม่คือไงแท้บัดนี้
เออ มีวิ่ง
บนล่างเลยเนาะ
8บนล่าง
มี81
ซื้อบนล่างรถตามจังได้เงิน
เออแม่นอยู่ดอก
เลขสามคนซื้อกลับไปกลับมา
อืม
เนาะ
เออเขาซื้อกลับไปกลับมารถมันได้แท้ๆล่ะ
แบบนึงเนาะ
จ้า83
อืม
83อย่าว่ามาเดี๋ยวหลังของงวดว่าหันว่านใส่บักหลายด้วยเอ้ยเขาซื้อ
85 85แต่มีเราเรียกเพิ่นให้มา เมื่อนั้นเพิ่นเออ
เอาให้ได้เด้อพี่น้องเพิ่นเน้นชุดใดบัดนี้
เพิ่นเน้น81กับ83นั่นแหละนั่นแหละเพิ่นเน้น
มีซ้ำนี่มันบ่
แมน
เอาเราสามตัวเสียให้มากโค้งสุดท้าย
บ่บ้านในให้ เราว่าให้สองตัวก่อนวันนี้เราเบิ่งคลิปผู้โตเพิ่นแล้วว่าเราสิให้อีกแล้วว่าอ่ะเราสิเป็นจังซั่นไหม
อันสาเหตุที่ถามนี่ว่ามันหยังเกรงใจย่านเจเดือนว่ามาดูรำคาญน่ะแม่แต่ว่าสรุปว่าเพิ่นต้องให้มาโค้งสุดท้ายอีก
เออ อัน กระถามเราอยู่คือว่าให้มาสามตัวยังไม่ให้หรอกให้สองตัวไปก่อนนะสั่นว่า
อ๋อ
บัดเนียนเพิ่นให้สองตัวมาเมื่อนั้นเนาะ
อาจารย์บอกเอาสองตัวไปซื้อสลากกินแบ่งก่อน เจเดือนเลขอาจารย์เจเดือนให้มาแล้ว วิ่ง8บนล่างนะคะ จับคู่ให้มีสามคู่คือเก้านะคะ81 83 85ไปกลับบนล่างเป็นนะคะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสามคู่นี่นะคะเพิ่นเน้นให้81กับ83นะคะ
ไปตักเอาไปลูก ไปตักเอาไปกิน
เลขหน่อยปานนี้ยังสิบ่ได้อีกอยู่ก็งึดละบัดที่นี่
อืมเนาะ
เนาะ
แม่นอยู่
เป็นตางึดอยู่เด้
ซื้อเอาโลดงวดมาสามมาเฮ็ดมันสิหลายงวดแล้วดิ
เพื่อนว่าหันคัดออกไหม30ว่ามันออก
เนาะ
ว่ามันออกแล้วก็เลยคัดออก
มันก็บ่ได้ตัวเนาะ
เอาแต่3 83
เอา8338 บักหลาย
81
38นะตัวหนัก
เออ 38เออเฮาก็เอาแต่38
เจ้าก็ข่อยหัวอกเดียวกันเด้
บัดนี้มาจุดธูปเฮาบ่ได้38บัดนี้พญาเฮงเอ้ยข่อยไปจุดธูปค่ะข่อยจุดธูปอยู่เฮียน
แห้งมันคักเตี้ย
ข่อยไหว้เจ้าที่อยู่เฮียน
ใส่เข้าไปอีก
ใส่เข้าไปอีกเจ้าว่า
นี่มันปิ่นกระเป๋าใส่มันสิเก้
เออ
คือกันเลยข่อยกับเจ้า
เอาอันไหว้เจ้าที่แม่ไหว้เพิ่นแม่ไหว้เจ้าที่อยู่เฮียนแม่
จ้า
ธูปออกมา483โอ้ยเป็นนำไปอีก <laughs> อกหักเลย
งวดว่าหันเพิ่นให้วิ่ง3กับ0เนาะมา 2ตัวงวดนี้ให้วิ่ง 8ตัว
แมนเขามาสองตัว
มีแต่ตัวเดียว
เดียว
แมน
มันนี่
งวดหันเพิ่นให้วิ่ง3กับ0มาทั้งสองมาทั้ง30 03เออวิ่งกลับบนล่าง
สามารถวิ่งได้บนล่างเลข2 ตัวก็ซื้อไปกลับบนล่าง ให้ 3คู่นี่
บัดเนียนเพิ่นให้เลขมาข่อยเลยฝันจังซี่ดิ ฝันว่า เฮาไปว่าเฮาไปอีหยังดอกไปงานบุญนี่แม่พ่อใหญ่
อืม
มีองค์แม่เจ้าแม่กวนอิมองค์บักใหญ่บักใหญ่เลยแล้วก็พญานาคองค์บักใหญ่
เออ
คนหลายหลายแล้วบัดนี้คนไปไหว้มีแต่ทหาร
เพิ่นให้มา
คนไปไหว้พญานาคมีแต่ทหาร
เพิ่นให้เลขซุมนี้มาแล้ว
ให้มาแล้วแล้วมื้อคืนมาเนอะมื้อคืนนั่นเป็นฝันเป็นมื้อวันโกน
ก็เลยฝัน จ้า
อืม
เออเฮาเราไปเบิ่งถ้าได้ฝันว่าเห็นเจ้าแม่กวนอิมสิมี8มี5มี7มันก็เลยตรงกับเลขอาจารย์เออเลขตรงอาจารย์เฮาว่าเอ้าคือสิมาตรงกันแท้
ก็เข้ากันดิล่ะ
เฮาว่า เออมี8มี5มี7เจ้าแม่กวนอิมน่ะปกติบ่เคยฝันเห็นดิพอเขาเลยว่าผู้ใดฝันเห็นเจ้าแม่กวนอิมสิดวงดี
งวดนี้เพิ่นคือเป็นตามั่นใจแห้งแต่ให้เลขวิ่งตัวเดียวเนาะ
เพิ่
วิ่ง 8ตัวเดียวเลย
นให้ วิ่ง8ตัวเดียว
81 83 85
งวดนี้บ่ย่านนะย่านอั้น
อ๋อ
นั่นแม่นบ่
ฟังเด้อพี่น้องลุงเฮงว่าบ่ย่านหยังย่านอัน
ย่านอั้น
นะคะ
จักอยู่นี่ซื้อเลขบ่เห็นบ่ย่านอันจักเที่ย
เจเดือนเพิ่นให้วิ่ง8บนล่างนะคะงวดวันที่31กรกฎาคม2566วิ่ง8บนล่างจับคู่ให้81 83 85ตัวเน้นก็คือ81กับ83นะคะไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งนะคะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แน่ หาถึกรางวัลที่หนึ่ง
สิมีโค้งสุดท้ายบ่นี่ครับ
เขาก็ยังว่ามีเลข3ตัว
มีจ้ะ
เลข 3
นะ
สามตัว
มาเอาอีกคลิป
ตัวมาเป็นโค้ง
แม่น
หนึ่ง
สุดท้ายนะครับเด้อ
แต่ว่าสองตัวที่เป็นชุดเดิมแม่นบ่
อันนี้ 2 ตัวนี้ชุดนี้นะครับชุด
แม่สุดเดิมนี่แหละ
อ๋อ
บัดนี้สิมาสามตัวเพิ่นใส่มาสามตัวทั้ง
เดิมนะครับ 81 83 85นี่แหละ
เออ
นี่แหละ
เลขแค่3คู่
มีสามคู่
เอาให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ
งวดบางหันเพิ่นก็ให้เปให้3กับ0เนาะลี่
อืม
30มันขึ้นหนาก่อนหมู่เนาะ
เออ
แมน
ตัวก็ยังเว้าอยู่30ตัวเก่าบ่พี่เจ้าจึงเว้า
แต่
ไป
ข่อย
อยู่เด้
นำกัน
ตัว
ก็เลยว่าคือให้
เลยเนาะ
เก่าบ่
แต่เลขตัวเก่า
ตัวเก่าบ่เฮาก็เลยว่าอีหยังก็เกิดขึ้นได้
นั่นล่ะได้เว้ากันอยู่ว่าเจเดือนคือให้เลขตัวเก่า
เออเฮายังเว้าอยู่เด้เห็นบ่มันออกอีหลีโตเห็นบ่
เออ
อ่ะตัวเก่าตัวยังเงือกเอา
บัดนี้เจ้าตัวสุดท้ายเจ้าบอกว่า38เขาเลยว่าอุ้ยตัวนี้มักเขายังว่าอยู่มัก
เออนั่นล่ะ
38ที่ว่า30น่ะบ่มักว่าเลขตัวเก่า
ก็เลยว่าอีหยังก็เกิดขึ้นได้ลี่เฮายังว่าตัวยังว่าตัวเก่าเห็นบ่ออกอีหลีเพิ่นไงเอ้
อ้าวเลขยัง
บ่แม่น538แค่นั้นเลยเนาะ530ว่านี่แหมเออสิออกมาปีบ่พี่ท่านี่
ที่เหลือแต่เลขสามตัวเนาะ
จ้าเหลือแต่สามตัว
สามตัวโค้งสุดท้าย
สองตัวนี้ชุดเดียว
โค้งสุดท้ายประมาณวันที่พุ่นละ
เลขออกวันที่31ก็สิบ่มากกว่าเลขออกสองมื้อ
วันที่ 29
มันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
มัน 20
วันนี้วันที่ 23
24 25 26 27 28 29เอ้าหวยใกล้สิออกแล้ว
22
22 เลยมื้อนี้
ตัวนี้
มันนี้วันที่22
อ๋อใกล้สิออกแล้วตัวนี้อาทิตย์หนึง
เออ 22
เออ
เพิ่นก็ถามดิเพิ่นก็อาจารย์ว่าอัน
ถามว่า
YouTube มาเอาไปบ้านได้เห็นลง บ้านได้มาเพิ่นสิเบิ่งตลอด
จ้า จ้า
สงสัยไม่เกินวันนี้แหละว่าซั่นแม่นอีหลี
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะ
อาจารย์ก็ย่านแต่
การ
อาจารย์กับเจเดือนนะคะ
บ่ได้ลง YouTube
เพิ่นก็ญาติแต่เลขเพิ่นบ่ได้นำเสนอเนาะ
เออ
แม่นเ
ค่ะ
เพิ่นอยากทำบุญ
พิ่นบอกคนบ่อึด เพิ่นบอกหมดดิผู้ใดขอ
เพิ่นอยาก
เออ
ผู้ใดโทรมาหาเฮาก็บอกหมดดิ
ทำบุญเนาะ
เออ
จ้าเพิ่นบ่ให้แพงเพิ่นให้
ก็เพิ่นใจ
แม่น
แบ่ง
กว้างอยู่เนาะ
บ่แพง
ปัน
เอาคนอยู่อุบลแม่พ่อใหญ่โทรมาตอนออก72กับ09ข่อยบอกเขาตรงๆเลย
โอ้ ที่ เออ
เขาถึงแล้วเขาก็โอนเงินให้ข่อยใช้ค่าเขาว่าโอ้คือมาตรงแท้ดวงมันถือกันเนาะ
อืมพอได้ค่ากับข้าว
เนาะดวงเทกันเนาะ
เพราะว่าคันมันบ่เลขตัวเก่านี่
ดวงถือกัน
FC สิซื้อหลายอยู่เลขเกเดือนนั่นเลขตัวเก่าเขาเจ้าเลยบ่ได้นะคะมีแต่คนว่าเสียดายเลขเกเดือน
ผู้ใดก็โทรมาเฮาก็บ่แพงแล้วแต่บุญเพิ่นบุญเฮาเนาะ
จ้า
แม่น
คันบุญ
แม่นครับ
อยู่ดอก
ได้ก็ได้บ่ได้ว่าสิที่ดิ
จังซี่ล่ะกันว่า
แล้วแต่ดวง
เขาก็ว่าเลขตัวเก่าเขาก็บ่ซื้อเพิ่น
เออ
หันแล้วเห็นบ่
ก็ให้มามันก็ถือ
นั่นแล้ว
คาดเอาแต่38นั่นล่ะ
เออ
30บ่เอาว่าออกแล้วน่ะ
บัดนี้ย่ำ3ตัว930 630เฮาก็ยังงงเอ๊ะเป็นหยังคือย่ำ30แท้เฮาเอ๊ะแก่อยู่ดิ
เออ
บัดนี้บ่าย2แล้วโทรมาไม่630ก็530นะมาแน่ว่าซั่นว่า
ป้
ออก
เอ
า
530 อีหลีเฮาเลยสิเป็นลมเหงือเฮาแตกเลย
อเนาะ บอกคักเนาะ
เอาเป็นจังซี่มื้อเลขออกสิได้โทร
ป๊า ดโธ่
เออเนาะ
มาหา
อาจารย์ทำไมโทรมาบอกตอนนี้ทำไมไม่โทรบอกตอนเช้าๆหน่อยไปซื้อที่ไหนเฮาวางสินะเฮาก็นวดเนาะ
เออ
เฮาไปนวดแล้วเฮาก็บ่ได้สนใจหยังแล้วเฮาซื้อเลขไว้เฮาก็ไปนวดแม่นบ่ล่ะ
อืม
เออ
เฮาก็เล็งเอาเงินนวดพุ่นแล้ว
มันก็ซื้อบ่ได้แล้วเนาะ
บ่โทรมาว่ามาแน่ว่าซั่นว่าอ้าวมาตอนนี้สิไปเอาตอนใดก็เลยวางสิออกของเราอีหลีแม่
เออ
เฮาว่าป๊าดโธ่พ่อใหญ่นี่ก็คือคักแท้เฮาว่าเฮามานั่งคิดพ่อใหญ่นี่คือคักแท้ว่าซั่นว่า
จ้าขอบคุณเกเดือนหลายๆเด้อใกล้ๆมื้อจะมาตามโค้งสุดท้ายเลขสามตัวให้นะคะ
ขอบคุณหลายเด้อครับเด้ออาจารย์เด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
จ้าจ้า
ครับขอบคุณ
ครับ
FC ถือกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ
ครับสวัสดีครับ